ครับผม วันนี้ก็มาบัวขาวอีกรอบหนึ่งหาเสี่ยอ้ำสวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับผม ครับ
อ่าปัญหานี่เนาะบ่ได้ หาเมียนบ่ได้
หา หาเมนบ่ได้
หา <laughs> ได้ control มือมากก็ลงเร็วโพดว่าท่านพญาหารก็แล่นหาหมู่พวกกรุงเทพเพิ่นเลยเห็นแต่สองอันเพิ่นเลยส่งมาให้จบเจียว่าหมดหมดสต็อกพอดี อืมต้องสั่งอีกรุ่นใหม่ <laughs> รถเฮาก็ถือว่าเป็นข่าวดีเสี่ยอ้ำเพราะว่า pressure ต่างๆ ขึ้นได้หมดแล้ว ปกติสำหรับความเร็วก็สามารถลดลงได้อีก
ครับ
แต่ว่าป๋าบ่ทันลดให้เพราะว่าอยากให้ไปซื้อ ข้อต่อ orifice มาใส่
ครับ
พอได้เท่านั้นปุ๊บเฮาก็จังค่อยมาลดลงบางนี้ เนาะมองรถก็บ่ยากคือป๋าบอกแหละเดี๋ยวป๋าลงคลิปไว้ให้ เออ ตัวนี้ solenoid นี่ลดลดทั้งคันเลย
ครับ
นี่ขันเข่ามันค่อยเบาลงเบาลงทั้งคันแต่มันจะได้ระดับหนึ่งกันเบาสุดเกียวบ่ได้แล้ว
ครับ
ให้เรามาลดเบอร์ยี่สิบสี่นี่เบอร์สามหกค่ายออก ค่ายยี่สิบสี่สีมันติกเตียมค่ายจะเก้าสิบองศา
คายออก
เออ
คายออก
ค่ายออกมันสิเบาลง
ครับ
ว่ามันยังทวนทานทวนทานเกินไปหัวใหญ่มาสั่น เราสามารถคายออกเก้าสิบตัวนั้นก็คายออกเก้าสิบ อ่าวันนี้ก็ที่สงสัยว่าสายลูกน้องนี่คุ้มยังแน่ขึ้นไปนั่งทึ่งรถ คุ้มซีกซ้าย คนโทนซ้ายมือรอน้ำไว้นา ข้างในคุ้มคนโทนขวามือ เนาะ
ครับ
เออ คันสงสัยหยังก็โทรหากันได้
ครับผม
ยกเว้นช่วงสงกรานต์เพราะอาหารสลบ <laughs> สำหรับ orifice เฮาก็มาใส่หม่องนี้ เนาะขอต่อสร้างผู้เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นหูอยู่ดอก
ครับผม
อ่าจุดที่สอง นี่ล่ะคือขอต่อมัน
ครับ
เออที่ป๋าสั่งมาให้ใหม่ขอต่อหู้น้อยของเฮาเป็นขอต่อหู้ใหญ่
ครับ
เปลี่ยนแต่ขอต่อซื่อๆ ซึ่งมันมีสองข้างข้างนี้ก็ได้ครับ เข่าพุ่นก็ได้ เออ แต่ว่าพวกนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังมันดอกซีกซ้าย ป๋าไว้คันสิเอาก็แค่เอาแค่ซีกขวาเอาตัว ตัวลงนั่นล่ะเอาเพิ่มแต่ตัวลงก็พอแล้วล่ะอีกจักหน่อยมันสิสมดุล
ครับ แม่น
เนื่องจากสปริงตัวบนกับตัวล่างมันท่านท่านเข้ากันซื่อดอกเสีย
ครับ แค่ไปลดตัว อั่น
อ่า แม่นรถแต่ตัวลง
ยก ตัวลง
ตัวลงก็คือตัวนี้
ครับ
ตัวนอกสุดนั่นน่ะ ตอนนี้ป๋าเอาอ่าไฟเบอร์น้อยจอหูน้อยๆไว้อยู่ นะครับ ย่ามใดขอต่อมาเสียอำจังค่อยเอาออก
ครับผม
เมดเอา orifice ใส่ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเยอะดอกรถเฮามันมันแห้งอยู่
ครับ
ขนาดเดินได้ครึ่งนึงก็ทำขุดได้ หาหน่อยอยู่เด้ <laughs> ขั้นไหนสิถือว่าซื้อมาดีๆอยู่
ครับ
เออปั๊มใหญ่ระบบนู่นอหย่าง pressure ขึ้นเป๊ะหมดเลยสี่อัน ตัวนี้ขึ้นห้าพัน ถือว่าโอเค
ครับผม
โอ้ยไปทีมงานรถผู้ใดก็คันเนี่ย
อันนี้รถของผมเองคือกัน
ผมเอง <laughs> รุ่นแปดให้รุ่นเจ็ด
อันนี้รุ่นแปดครับ
โอ้ก็รุ่นแปดให้สร้างบริษัทเพิ่นนั่นเคลียร์สนาจอเสียอ้ำเว้ย รุ่นนี่รุ่นนี่เขาว่าสุดยอดของน้ำมันโซล่าบ่สุดยอดความแห้ง
แม่น
มันบ่แม่นหยังดอกเขาเฮ็ด power ร่วมกันไว้หลายตัวเป็น power max เป็น power boost
ครับ
เขาไว้แต่ต่อสู้กับของใหญ่ กันเฮามาใส่กับของน้อยๆมันก็คือจังกินน้ำมันหลาย
แม่น
เออก็สำหรับงานที่ตอบแทนสูงๆคือกันไหมครับ ก็บ่ผิดดอก นี่ทีมงานเพิ่นสวัสดี <laughs> เอาไม่หยังโทรหากันเด้อบัดนี้
ครับผม
เออไงก็สิได้เดินทางไปขอนแก่น
อ๋อ
ครับผมครับผม
ครับผมครับ ขอบคุณครับ